สวัสดีครับพบกับช่องของ My melo_Gong นะครับผม VLOG วันนี้หลังจากห่างหายมานานมากครับ แล้วก็ วันนี้จะไปงานทอดกฐินในสองวัดในคลิปเดียวนะครับผม อาจจะคลิปอาจจะไม่ได้ยาวเหยียดขนาดนั้นนะครับ <sighs> วันนี้ก็ขับต้องรีบขับแล้วก็เหนื่อยสุดแล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบไปที่นั่นก่อนแล้วคือจะไปวัดแรกคือ วัดป่ากิติภาวนาครับผม โอเค เดี๋ยวจะรีบต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับผม โอ้ย เอาหายแล้วกดยังไงวะเนี่ย ขณะนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม
เยียบยักจนเกินไปก็จะไม่แจกโรงทานให้นะครับ
ก็ต้องไปแบบว่าอีต้องใส่แมสก่อนนะครับ
ก็ขอความร่วมมือนะครับ
นี่
ทุกท่านนะครับได้ได้รับแน่นอนนะครับต้องขอใจเย็นๆนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คือคิวเยอะมากฮะตอนนี้
เพราะว่าโรงทานอาหารนะครับ
คิวเยอะมาก
ก็มีอยู่อีกหลายร้านด้วยกันนะครับ
แต่ละร้านคือแบบคิวเยอะมากนะฮะตอนนี้
แขนนะครับหนึ่งแขน
โทษนะครับ
หนึ่งแขนครับหนึ่งแขน
ครับ
เออไปข้างหลังเลยครับข้างหลังเลยห่างๆนิดนึงเออยัดหนึ่งแขนครับยัดนิดนึงเออห่างนิดนึงได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนครับครับ
นี่ครับครับ ตอนนี้ก็ร้านของจริงนะครับผม
ห่างนิดนึงครับ ครับขอบคุณครับ ถ้าหากไม่เข้าแถวขอว่าต้องประสาน
ขณะนี้คือคิวขนมจีนเยอะมาก
ให้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับท่านที่มาแล้วก็
ก็ยอมผักปะ
มาวัด
ผักไหม
คัดกรองก่อนครับที่ตรงนี้ครับคัดกรอง
ทอดมันหมดแม่
เจ้าภาพจะมีเจ้าภาพผ้าป่า
หมดเลย ไปนั่งแบบว่าวัดทีละร้านเลยอ่ะ
ผ้าป่ายักษ์
ตอนนี้กำลังวนทีละร้านว่าเออร้านไหนพอสั่งได้บ้างครับทุกคน
มาที่กันเกินไปนะครับอย่าที่กันเกินไป
คิวเยอะมากฮะตอนนี้
นะครับ
ในขณะนี้ก็ร้านไข่เจียวนะครับซึ่งมีคนมาคิวเยอะมากเลยทีนี้ครับ
หรือจะเป็นผ้าป่ามหากุศลขอเรียนเชิญทุกคนครับ
ตอนนี้ก็ เออกูจะได้รอได้เท่าไหร่ไหมอ่ะ คือสภาพที่เราได้ของมาทั้งหมดในนี้นะครับผม
ผู้คนก็
แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า ของที่ได้มาคือเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวไปที่วัดลาดใหญ่ก่อนนะครับ เจอกันที่วัดลาดใหญ่นะครับผม เด้งตอนนี้ก็อยู่ที่วัดลาดใหญ่แล้วครับผม เดี๋ยวต้องเหมาของกินต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ในแต่ละร้านแบบว่า สภาพตอนนี้คือเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่
จะคาเม
สภาพตอนนี้คือข้าวมันข้าวขาหมูคือหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ตลุวันนา
ตอนนี้
เนเคหาวทุมิเค
แล้วก็ยังจานเอาแล้วเอาไม่ได้ครับ
เต
นี่ข้าวมันไก่บอกว่าอยากกินข้าวมันไก่มาก
สุนันโต ธัมมัสสวนกาโล
นี่เลย
มาปฏิสเลนยานตังสารตังปทางอภิสมเมจะสาโค
ตอนนี้คือสภาพของผลไม้ในขณะนี้คือ เยอะมากแม
โชจะ
เยอะมาก
จาสมุทวันนติมาเนสันตนสโกจะสุภโรจะอาปเก
แต่แล้วใครอ่ะแม่ แต่วันนี้ก็วันนี้ <laughs> ของกินเยอะมากครับ หลังจากที่ แต่ร้านคือหมดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เอาล่ะ สำหรับ VLOG วันนี้ครับจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่วันนี้ VLOG หน้า เจอกันนะ เจอกันใน VLOG หน้านะครับผม บ๊ายบาย เย้
사라져야만.